เต็มไปด้วย ข้อความสวยหรูเต็มไปหมดครบทุกด้าน ถ้าไปดูเนื้อในแล้ว มันเลื่อนลอย นะครับจับต้องไม่ได้สเปะสปะไม่มียุทธศาสตร์ ไม่มีลำดับความสำคัญ วันนี้ ผมฟังท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน ได้อ่านคำแถลงประกอบ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ผม นึกถึงบรรยากาศ ในวันที่ ท่านนายกแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแห่งนี้อีกครั้ง เพราะมันก็ เต็มไปด้วย ข้อความสวยหรูเต็มไปหมดครบทุกด้าน นะครับ ท่านนายกคนก่อนหน้านี้ก็มาอ่านแบบนี้แหละครับ เอาภารกิจของทุกหน่วยงาน ทุกกระทรวงมาเรียบเรียง แล้วก็บอกว่ารัฐบาลจะทำอะไร แล้วผลเป็นไงครับ มันสวยหรูอย่างที่แถลงไว้หรือไม่ทุกท่านทราบดี มันเป็นการแถลงมันเป็นแผนงานและวันนี้เป็น งบประมาณที่ กว้างๆนะครับ แล้วถ้าไปดูเนื้อในแล้ว มันเลื่อนลอย นะครับจับต้องไม่ได้สเปะสปะไม่มียุทธศาสตร์ ไม่มีลำดับความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นแผนงานที่ไม่ได้มีตัวชี้วัด ที่ชัดเจน ไม่สามารถวัดความสำเร็จ จากนโยบายได้จริง หรือ ไม่ก็เป็นแผนงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง เชื่อมโยงกับเป้าหมายทางนโยบายจริงๆ ในกลางเดือนกันยายน ปีที่แล้วนะครับ คณะรัฐมนตรีก็มีมติ ให้สั่งทบทวนพรบงบประมาณปีหกเจ็ดใหม่ เห็นชอบให้มีการปรับปรุงปฏิทินงบประมาณ รวมถึงทำ นะครับ ทบทวนแนวทางในการจัดทำงบประมาณและยุทธศาสตร์ ในการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดเสียใหม่ แต่ถ้าเราไปดูเนื้อใน ของร่างพรบงบประมาณฉบับนี้ จะพบว่า มันเป็นการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ได้ตอบโจทย์จริงๆเลย หัวข้ออาจจะสวยหรู แต่เนื้อในไส้ใน ตอบไม่ได้ ว่ามันจะบรรลุเป้าหมายทางนโยบายอย่างไร ลักษณะแบบนี้ เกิดเยอะแยะเต็มไปหมด ในร่างพรบฉบับนี้ ส่วนนโยบายเติมเงินหมื่นบาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต ซึ่งตอนที่แถลงนโยบายนั้น ท่านนายก กับรัฐบาลก็ยืนยัน บอกว่าจะไม่กู้ จะบริหารงบประมาณปกติ ในการดำเนินนโยบายเรือธงอันนี้ แต่วันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่า ไม่มีการตั้งงบประมาณใดๆไว้ในร่างพรบงบประมาณปีหกเจ็ดฉบับใหม่นี้ ซึ่ง แน่นอนครับก็ชัดเจนว่าตอนนี้รัฐบาลก็ จะต้องรอ นะครับว่าจะสามารถที่จะเสนอพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านเข้าสู่สภาได้หรือไม่ ท่านประธานครับ ถ้าเราดูในภาพรวม ของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ วงเงิน สามล้านสี่แสนแปดหมื่น ล้านบาท เราจะพบว่ามันเป็นงบประมาณที่เป็นเบี้ยหัวแตกครับสเปะสปะ ไม่มียุทธศาสตร์ เหมือนทำงานอย่างไม่มีวาระเป้าหมายชัดเจน หลายเรื่องหน้าปกดูดีครับ แต่พอเข้าไปดูไส้ในแล้ว พบว่าไม่ได้ยึดโยงกับเป้าหมายในทางนโยบาย ส่วนใหญ่เป็นโครงการเดิมๆแต่เอามาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนปก แบบมั่วๆก็มี โครงการเก่าๆเดิมๆเดิมๆก็จับมาโยงกับเป้าหมายใหม่ แถมยังนับรวมเอาทุกรายจ่าย และมาเคลมว่าเป็นงบใหม่สำหรับการลงทุนของรัฐบาลใหม่ ไอ้ที่ชอบทำที่สุดก็อย่างทำถนน กลายเป็นงบโครงการพิเศษที่ตอบโจทย์ได้แทบ ทุกยุทธศาสตร์ แล้วเรามาดู ในโครงการนะครับที่ ตั้งงบประมาณรายจ่ายไว้อยู่ประมาณ สองพัน โครงการ เราจึงเห็นโครงการใหม่ อยู่ ประมาณ สองร้อย โครงการเท่านั้น ซึ่งโครงการใหม่แทบทั้งหมด ใน สองร้อย โครงการนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะรัฐบาลชุดใหม่นะครับ เกิดขึ้นเพราะมันมีหน่วยรับงบประมาณใหม่ ที่ตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็เลยต้องมีโครงการใหม่ ไม่ใช่การผลักดันเพื่อขับเคลื่อนวาระใหม่ของรัฐบาล โครงการใหม่ๆเหล่านี้จึงไม่ได้สะท้อนวาระของรัฐบาล จริงๆมีน้อยมาก